โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ธัมมะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกา ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาสะนะตานุกัมปะมานะสา อิเม สักกาเร ทุกขะตาปันนา กาละภุเต ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะ